สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกันกับเซลออมเนาะจ้าอยู่คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรเนาะจ้ามื้อนี้เซลออมสิมารีวิวรถ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เนาะจ้าซึ่งอยู่ทางหลังเซลออมนี่จ้าโปรโมชั่นดีมื้อนี้มีอีหยังแหน่เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้าพ้อกันกับคันแรกเนาะจ้าคันนี้เป็นรถปี หกสามจ้าได้ สองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมงจ้าราคาเงินสดอยู่ที่ สี่แสนห้าพัน บาทจ้าดาวรับรถอยู่ สามหมื่น บาทเท่านั้นจ้า จ้าผ่อนได้หกปีสิมีงวดย่อย สองพัน แล้วก็งวดใหญ่อยู่ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทจ้ารายเดือนตกเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาท หก ปีจ้า จ้ามาพ้อกันกับคันที่สองนะจ้า คันนี้เป็นรถปี หกสามคือกันจ้าได้ สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงจ้า ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่แสนห้าพัน บาทเนาะจ้าดาวรับรถอยู่ สามหมื่น บาทเท่านั้นจ้างวดปีละ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาท งวดย่อย สองพัน หก ปีจ้า คันรายเดือนก็เดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาทจ้า ไปเบิ่งกันแล้วคันแม่นสนใจกะโทรมาสอบถามเซลออมได้เด้อจ้าเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สี่ สี่ สี่เด้อจ้าอยู่คูโบต้าบ้านดุงจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า